ตัวนั้นก็น่ารัก ตัวนี้ก็น่าเลี้ยง อยากเลี้ยงหมาสักตัวจัง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงพันธุ์ไหนดี คิดไม่ตกเลย เพราะถ้าเกิดน้องเห่าเก่งขึ้นมาก็อาจจะรบกวนเพื่อนบ้านได้นะเนี่ย งั้นโทรถามคุณหมอดีกว่า เผื่อคุณหมอจะแนะนำได้ว่าเราควรจะเลี้ยงน้องหมาพันธุ์อะไรดี สวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอคะ พอจะแนะนำได้ไหมคะ ว่าควรเลี้ยงน้องพันธุ์ไหนดี อยากได้น้องหมาพันธุ์ที่เห่าไม่เก่ง เพราะกลัวว่าจะรบกวนเพื่อนบ้านนะคะคุณหมอ
จริงๆ แล้ว การเห่าของน้องหมาเป็นการสื่อสารรูปแบบหนึ่งของน้องนะคะ ที่หลายๆ คนสงสัยว่าทำไมน้องถึงชอบเห่า ก็เพราะว่าเขาต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับทั้งตัวเจ้าของ และคนอื่นๆ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตรอบตัว ซึ่งสุนัขแต่ละพันธุ์ก็มีลักษณะนิสัยในการเห่าที่แตกต่างกันไป บางตัวเห่าน้อย บางตัวเห่าไม่หยุด หรือไม่เห่าเลยก็มีนะคะ ถ้าอยากเลี้ยงสุนัขที่เห่าไม่เก่ง ควรหลีกเลี่ยงที่จะเลี้ยงน้องๆ10 สายพันธุ์ต่อไปนี้ค่ะ เพราะนี่คือสุนัขที่ขึ้นชื่อว่าเห่าเก่งที่สุด มาดูกันเลยค่ะ น้องหมาพันธุ์แรกที่มีความปากแจ๋วกว่าใครเพื่อน นั่นก็คือชิวาว่าค่ะ หมาพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่มีสัญชาตญาณระวังภัยตลอดเวลา ตื่นตัวง่าย เห็นอะไรเคลื่อนไหวนิดๆหน่อยๆก็เห่าแล้ว ทางที่ดีควรต้องฝึกให้น้องลดพฤติกรรมในการเห่าลงจะเลี่ยงการมีปัญหากับเพื่อนบ้านได้ค่ะ สายพันธุ์ต่อมาที่เห่าเก่งไม่แพ้กันก็คือเครนเทเรีย พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของสัตว์เล็กๆ เช่น หนู กระรอก นอกจากจะเห่าเก่งแล้ว สายพันธุ์นี้ยังแรงเยอะมากอีกด้วยนะคะ ใครอยากเลี้ยงพันธุ์นี้ หาสายจูงที่เหมาะมือเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าน้องแทบจะไม่อยู่นิ่งเลยแหละ พันธุ์ต่อมาที่ขึ้นชื่อยืนหนึ่งเรื่องเสียงเห่าก็คือพันธุ์มินิเจอร์ชนาเซอร์ สุนัขมีเคราทรงอย่างเท่ เห็นหน้าตาดูเป็นมิตรแบบนี้ แต่เรื่องเห่านี่ไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ เพราะสายพันธุ์นี้ถูกเลี้ยงเอาไว้ให้เป็นสุนัขล่าเหยื่อ เห็นอะไรนิดหน่อยก็เห่าแล้วค่ะ alert มากๆเลยค่ะ มาถึงอีกหนึ่งพันธุ์ที่ต้องระวังเสียงเห่าของเขาหากจะเลี้ยงก็คือ พันธุ์สกอตติชเทเรีย สุนัขสายพันธุ์ขนาดเล็ก ยืนหนึ่งในเรื่องของการเป็นนักขุด และมาพร้อมนิสัยขี้โวยวาย ยิ่งถ้าตอนไหนเจ้าของพาไปเล่นสนุกมากๆแล้วก็ น้องจะเห่าดังมาก ต่อกันที่อีกหนึ่งพันธุ์โปรดของทาสหลายๆคน สายพันธุ์เวสต์ไฮแลนด์ไวท์เทเรีย สุนัขหน้าตาน่ารัก ที่ถึงแม้จะตัวจิ๋วตัวเล็กแค่ไหนก็ตาม แต่เรื่องความใจใหญ่นั้นพันธุ์นี้เรียกว่ามาเต็มเลยค่ะ เพราะน้องเป็นสายพันธุ์ที่มีพลังเยอะ รักสนุก เห็นไซส์มินิแบบนี้ แต่เรื่องเห่านี่คือดังสุดๆเลยล่ะค่ะ ถ้าไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้าน แต่ก็อยากจะเลี้ยงน้องก็ต้องหมั่นฝึกฝนเพื่อลดพฤติกรรมการเห่าลง หรือลองเลือกสายพันธุ์อื่นๆที่เห่าไม่เก่งแทนก็ได้ค่ะ เอาไว้ครั้งหน้ามาต่อกันนะคะ เพราะยังมีอีก 5 สายพันธุ์ที่เห่าเก่งมากๆ จนเจ้าของต้องปวดหัวค่ะ ไว้เดี๋ยวคุณหมอจะไปค้นคว้าหาข้อมูลมาให้ฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามความน่ารัก สนุกตื่นเต้น ในรายการ บ๊อก Vlog ที่ YouTube และ Facebook Thailand International Dog Show นะคะ